มี อุบาสกอุบาสิกาเนาะตั้งแต่สมัยพระอาจารย์ยังภาษาน้อยๆเลย สมัยก่อนหลวงพ่อ ธรรมะท่านก็จะนำ หมู่คณะลูกๆเนาะทั้งในวัดแล้วก็การมิตรที่มีเป็นเจ้าภาพทั้งหลายนะ ไปนั่งสมาธิกัน ที่จังหวัดเชียงใหม่ดอยสุเทพ ส่วนใหญ่ อุบาสิกาเนี่ยฝ่ายหญิงนั่งสมาธิได้ดี แต่อุบาสกเนี่ยเงียบ <laughs> อุบาสกนี่เงียบมากเลยไม่เหมือนฝ่ายหญิงเข้าถึงธรรมสว่างอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีข้อเปรียบเทียบว่าเอ๊ะยังไง แล้วทำไมถึงมา สร้างบารมีกับหลวงพ่อได้โดยที่แบบนั่งธรรมะก็ไม่ได้ดีอะไร แล้วหลวงพ่อนั่นก็ เช็คกันเนาะ อุบาสกที่นั่งไม่ดีส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งไม่ได้ทั้งหมดละส่วนหนึ่ง ที่มาติดตามสร้างบารมีได้เพราะว่า คืออดีตชาติเนี่ย มีงานบุญอะไรของหมู่คณะ สร้างบุญบารมีกับครูบาอาจารย์ก็ตั้งใจสร้าง ทำมาตลอด พูดง่ายว่าตื้อครองโลก <laughs> ไม่ไปไหน ไม่ห่างไกล หมู่คณะไม่ออกนอกหมู่คณะสร้างบุญแล้วก็ตั้งใจทำด้วย ตั้งใจสร้างบุญไปกับครูบาอาจารย์กับหมู่คณะมันบุญก็เลยผูกกันมาได้มาเจอกันอีก ทั้งที่นั่งธรรมะอาจจะไม่ได้ดีอะไรนะ นี่ต้องรู้ไว้ว่าบางคนอย่าโอ้ยนั่งไม่ดีเลยยังไงงี้บางเราไม่เราเคยฟังเคสใช่ไหมว่าทุ่มเททำงานเนี่ยอยู่แก้วภูธรใช่ไหมเป็นการวิแก้วภูธรแล้วก็ไปติดจานดาวธรรมไปชวนคนเข้าวัดอะไรต่ออะไร ทำตลอดเวลาไปดุสิตบุรีได้นะจะบอกให้ <laughs> บุญการทุ่มเทสุดฤทธิ์สุดเดชกับโครงการงาน เพื่อช่วยชาวโลกให้เข้าถึงธรรมของหลวงพ่อเนี่ยนะของวัดเราเนี่ย มันก็จะมีบุญ เยอะทีเดียวแล้วก็กลับไปดุสิตบุรีได้นะ ไม่หลุดไม่พลัดพรากจากกันอ่ะ นี่ไม่ธรรมดานะจะบอกให้ <laughs> เพราะฉะนั้นมีปัจจัยก็ทุ่มไป ปัจจัยน้อยก็อ้าวแรงกายแรงใจมาช่วยกันตามคนเนี่ยมาบวชกันช่วงนี้เนาะ ก็ตั้งใจทำให้ดีบุญจะได้เยอะๆเนาะจะได้ติดตามหลวงพ่อ ครูบาอาจารย์ไปได้ทุกชาติทุกชาตินะไม่หลุดจากกัน แล้วก็อีกนิดหนึ่งมีโอวาทสำคัญ ซึ่งปกติพระอาจารย์ก็ไม่มาเล่า <laughs> สู่กันฟังตรงนี้หรอกแต่ว่าคิดว่าช่วงนี้น่าจะเล่าให้ฟังเนาะ จะได้เป็น ทั้งกำลังใจ ให้แก่ทุกท่านด้วย คือพระภิกษุ ในรุ่นพระอาจารย์เนี่ยบางรูปนะบางรูป อันนี้ต้องขออนุญาตท่านนะ <laughs> เราเพราะเป็นประโยชน์ คือท่านชอบสร้างงานเองในพื้นที่นั้นอยู่ต่างจังหวัดเนาะ อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ ไม่ค่อยได้กลับมาสร้างบุญกับหมู่คณะ เหมือนกับชอบทำงานอะแต่ทำงานในพื้นที่กับเจ้าตำบลอำเภอจังหวัด <laughs> แล้วไม่ค่อยได้กลับมา มีวันหนึ่ง หลวงพ่อธรรมะเราเนี่ยคุณครูไม่ใหญ่ท่านก็เมตตานะ ท่านก็ให้โอวาทพิเศษสำหรับรูปนี้ <laughs> ท่านบอกว่า รู้ไหม มาสร้างบุญเนี่ย กับหลวงพ่อเนี่ยกับหมู่คณะเนี่ย บุญเนี่ย มากเหมือนดวงอาทิตย์เลยนะ ดวงอาทิตย์นี่ไม่ธรรมดาใช่ไหมโอ้ความสว่างดวงอาทิตย์นี่ไป ทั่วจักรวาลเลย แต่ถ้าไปทำเองอ่ะบุญเท่าหิ่งห้อยนะจะบอกให้ <laughs> หิ่งห้อยนะเคยจับหิ่งห้อยไหมเอาหิ่งห้อยมา100มา10ตัวมันส่องอ่านหนังสือยังไม่ได้เลยเอาเป็นไม่ต้องเอาเป็น100ตัวมันอ่านหนังสือได้หรือเปล่า แสงสว่างมันน้อยมากอ่ะ เพราะฉะนั้นชาตินี้นะ อย่าไปไหนนะเตือนกันไว้ก่อนนะไม่งั้นบุญหายเรียบ <laughs> จะไปตกระกำลำบากเนาะแล้วสิ่งนี้บางทีพระอาจารย์ก็ พระ บางรูปพระน้องๆบางองค์ บอกอย่างงี้อย่างนี้เจอนั่นเจอนี่แหมผมจะ ขยับเอาอยู่ข้างนอกเลยดีไหมย้ายวัดเลยบอกก็เลยเล่าตรงนี้ให้ฟัง นำโอวาทหลวงพ่อมาเล่าให้ฟัง อยู่เลยมั่นคง <laughs> ไม่เปลี่ยนแปลงเป้าหมายไม่ออกนอกทางเนาะ ตรงนี้สำคัญนะจำไปเล่าสู่กันฟังได้เป็นประโยชน์ต่อ การ ให้ทุกคนเห็นความสำคัญการสร้างบุญกับ ครูบาอาจารย์เนาะ